สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ พบกับคุณครูนิพาดาบ้านแสน ครูอ้อม สำหรับวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ การเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคา สุริยุปราคาหรือสุริยคราสเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก มีการโคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน โดยดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง ทำให้ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ทั้งดวงหรือบางส่วน ทำให้คนบนโลกสังเกตเห็นเงามืดบนดวงอาทิตย์ หลักการเกิดสุริยุปราคาเกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก มีการโคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง ดวงจันทร์บดบังแสงจากดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดเงาขึ้นบนโลก ปรากฏการณ์นี้จึงเรียกว่าการเกิดสุริยุปราคา การเกิดสุริยุปราคาจะเกิดขึ้นในเวลากลางวัน การเกิดสุริยุปราคามี สาม รูปแบบด้วยกัน หนึ่ง แบบเต็มดวง ประเภทที่มีขนาดของดวงอาทิตย์เล็กกว่าขนาดของดวงจันทร์ ทำให้ผู้สังเกตเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์มิดทั้งดวง สอง แบบวงแหวน ประเภทที่ดวงจันทร์มีขนาดปรากฏเล็กกว่าขนาดของดวงอาทิตย์ ทำให้ผู้สังเกตเห็นดวงอาทิตย์มีลักษณะคล้ายวงแหวน สาม แบบบางส่วน ประเภทที่ดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์บางส่วน ทำให้มองเห็นดวงอาทิตย์เว้าแหว่ง ผู้สังเกตเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏเป็นเสี้ยว จันทรุปราคาหรือจันทคราสเกิดขึ้นเมื่อโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน ทำให้เงาของโลกบดบังดวงจันทร์ หลักการเกิดจันทรุปราคาเกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์มีการโคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน โดยโลกจะอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ดวงจันทร์มีการเคลื่อนที่ผ่านเงาของโลก ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในเวลากลางคืน เรียกว่าการเกิดจันทรุปราคา ประเภทของการเกิดจันทรุปราคามีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน หนึ่ง จันทรุปราคาแบบเงามัว สอง จันทรุปราคาแบบเต็มดวง สาม จันทรุปราคาแบบบางส่วน สำหรับการเรียนเรื่องการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคาก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ